นายกรัฐมนตรีลุยชายแดนสุรินทร์ย้ำสันติวิธีคือคำตอบแต่ไม่ประมาท สั่งเตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน รัฐบาลห่วงใยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นายกแพทองธารชินวัตรพร้อมด้วยรองนายกภูมิธรรม และรองนายกอนุทิน ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด นายกย้ำชัดรัฐบาลยึดแนวทางสันติวิธีไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงหรือการสูญเสีย แต่เพื่อความไม่ประมาทได้สั่งการเตรียมความพร้อมสูงสุดเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนใน เจ็ด จังหวัดชายแดน สรุปมาตรการสำคัญที่รัฐบาลเร่งดำเนินการนะครับ ก็จะมีหลุมหลบภัยทำการเร่งซ่อมแซมของเก่าและสร้างเพิ่มเติม ให้เพียงพอต่อประชาชนมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนในพื้นที่เสี่ยง แผนอพยพครับ เตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้ หกสิบห้า แห่ง พร้อมแผนดูแลกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงเป็นพิเศษ โรงพยาบาลสนาม เตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสองแห่งได้แก่โรงพยาบาลพนมดงรัก โรงพยาบาลกาบเชิง ให้เป็นโรงพยาบาลสนามทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ด้านงบประมาณก็มีการจัดเตรียมงบฉุกเฉินพร้อมใช้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที รวมด้วยช่วยกันครับ รัฐบาลขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมบริจาควัสดุสร้างหลุมหลบภัยเช่นท่อกลมกระสอบทราย ปูนนะครับ ได้ที่ว่าการอำเภอหรือในหมู่บ้านเป้าหมาย ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ มั่นใจว่ารัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อความปลอดภัยของทุกคน คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับข่าวนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าว